สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์อ่าวลึก วันนี้ผมจะมาเที่ยวแหล่งเรียนรู้ นั่นก็คือห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก ตามผมไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ก็คือห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดสกรระดับอำเภออ่าวลึก ห้องสมุดของเราไม่ได้มีแค่หนังสือเท่านั้นนะคะ แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี เพราะเราคือ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาแนะนำประวัติและความเป็นมาของห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึกกันก่อนนะคะ ปัจจุบันห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลอ่าวลึกเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด วันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2535 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก อยู่ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออ่าวลึก โดยมีนางศิริรัตน์อินทรนิมิตรเป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออ่าวลึก ห้องสมุดที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการ 3 คน ได้แก่ นางนวรัตน์ชัยเสนะ ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ 2. นางสาวอังคณาชูแก้ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานห้องสมุด และ 3. นายชนกชน ชัยเสนะ ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ มาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก มาแล้วได้อะไรบ้าง ไปชมกันเลย ที่นี่ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เข้ามาก็จะพบกับมุมบริการยืมคืนหนังสือ และนี่ก็คือมุมกาแฟ มีเครื่องดื่มกาแฟ และก็เครื่องดื่มให้บริการฟรี และถัดมาก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือพิมพ์ อัปเดตใหม่ทุกฉบับทุกวัน รู้เรื่องเพื่อนทันก่อนใครแน่นอนจ้า ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องสมุดเติมสุขภาวะ เป็นสื่อและก็โมเดลนะคะ ที่เกี่ยวกับความรู้และก็ภัยของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งนะคะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึกเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะ ได้ดำเนินการโครงการการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning ด้านความรู้สุขภาพผ่านพื้นที่ห้องสมุดเติมสุขภาวะค่ะ โซนต่อมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนนะคะ เอาไว้ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น อ่านนิทานหรือว่าเสริมพัฒนาการด้านของเล่นต่างๆ แล้วก็มีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 ของห้องสมุดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามกันมาเลยค่ะ ขึ้นมาถึงนะคะ ก็จะเจอห้องหนังสือสารคดีนวนิยาย หรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ภายในห้องก็จะมีหนังสือทุกหมวดทุกชนิด ที่ทางเราเนี่ยได้จัดไว้เป็นหมวดหมู่แล้ว เพื่อที่สะดวกต่อการค้นหาหนังสือนี่เองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมุมต่างๆ เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องส่งเสริมอาชีพและภูมิปัญญา ภายในห้องก็จะมีผลิตภัณฑ์จากสานจากทางปาล์มนะคะ เป็นฝีมือจากสานของกลุ่มอำเภออ่าวลึกของเรานี่เองนะคะ และจะเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นห้องรักอ่าวลึก ภายในห้องก็จะมีรูปภาพและก็สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภออ่าวลึกนะคะ และก็จะมีภาพเกี่ยวกับการจัดงานประจำปีของอำเภออ่าวลึกนั่นก็คืองานรักอ่าวลึกนั่นเอง ห้องสุดท้ายของเราในวันนี้ก็จะเป็นห้องเฉลิมพระเกียรตินะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องค่ะ สำหรับการแนะนำห้องสมุดวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าห้องสมุดไม่ใช่เพียงแค่เป็นสถานที่เก็บหนังสือ แต่คือศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเองในหลากหลายด้าน หวังว่าการแนะนำในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของห้องสมุดมากยิ่งขึ้น ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรับชมรับฟังการแนะนำห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึกของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ ที่มาให้ความรู้และแนะนำห้องสมุดกับผมในวันนี้ขอบคุณครับ